นักศึกษาจะต้องฝนรหัสนักศึกษา บัตรนักศึกษาที่ครูแจกให้เอาขึ้นมาดู จะมีรหัสนักศึกษาอยู่นะคะ รหัสสถานศึกษาให้พลิกหลังบัตรนักศึกษาดูนะคะ สนามสอบโรงเรียนบ้านหนองหิน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองขอนแก่นทำสามสิ่งนั้นก็คือฝนรหัสนักศึกษาฝนรหัสสถานศึกษาฝนรหัสรายวิชาให้เรียบร้อย ลายเซ็นนักศึกษาให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะลงมือทำข้อสอบในแต่ละรายวิชาสำคัญมาก เลขที่แบบทดสอบอยู่ตรงนี้ค่ะ เลขที่แบบทดสอบเห็นไหม เขียนเลขด้วยนะคะ โอเค ค่ะ ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองกุง สกรระดับตำบลศิลา อาจารย์ศุภรดาพันแดง วันนี้วันที่ 11 สิงหาคมนะคะ จัดสอบกลางภาค ระดับประถมศึกษา ม.ต้น และม.ปลายนะคะ เชิญไปชมบรรยากาศการสอบกลางภาคได้เลยค่ะ วันนี้เราสอบตามรายวิชาที่นักศึกษาลงทะเบียนเรียนนะคะ ค่ะ ส่วนสำคัญที่นักศึกษาจะต้องทำนะคะก็คือการฝน รหัสรายวิชารหัสนักศึกษา รหัสสถานศึกษาให้ครบถ้วนแบบนี้แล้วก็ใช้ดินสอ 2B ด้วยนะคะ คุณแม่นางนะคะจะเป็นระดับประถมนะคะคุณแม่โชว์หน่อยโชว์ answer sheet ของคุณแม่หน่อยค่ะ ค่ะจะเห็นได้ว่า คุณแม่ก็มีการฝนรหัส นักศึกษารหัสสถานศึกษาแล้วก็รหัสรายวิชานะคะคุณแม่เริ่มลงมือทำข้อสอบใช่ไหมคะค่ะ ดินสอที่ใช้คุณแม่โชว์หน่อยค่ะ 2B บัตรนักศึกษาของคุณแม่ล่ะคะ โชว์หน่อยค่ะโชว์กล้องหน่อย หนูนะโชว์บัตรนักศึกษาหน่อยค่ะนี่บัตรนักศึกษานะคะนี่เป็นบัตรนักศึกษาระดับประถม บัตรนักศึกษาระดับม.ปลายนะคะม.ต้นมีไหมคะ โอเคไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะ บัตรนักศึกษาวางไว้ที่โต๊ะแล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะ ทุกคนจะต้องมีบัตรนักศึกษานะคะ โอเคค่ะนี่ ค่ะ นี่นะคะสำหรับศูนย์การเรียนชุมชนบ้านหนองกุงวันนี้เราก็จัดสอบกลางภาคนะคะนักศึกษาเข้าสอบเกือบ 100% ค่ะเดี๋ยวถ้าใครไม่มาสอบก็จะให้สอบในครั้งต่อไปนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ